สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่มาหาพ่ออ้วนบ่นะครับ เออมื้อนี้เดินทางมาบ้านพ่ออ้วนครับผม พามารับชมตองงวดน้ำกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับแดดครับท่านผู้ชมเออ อยู่บ้านบ่น้อพ่ออ้วนนะครับ เอฟ ซี รอครับ เลขวิ่งเลขเด่นผู้อ้วนถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นหนึ่ง เลขวิ่งเลขเด่นหนึ่งกับแปดนะครับ เอ่อหนึ่งกับมาหกหนึ่ง แปดมาหลักร้อยนะครับมาแปดสี่สาม จับคู่พวกเขานะครับ จับคู่มีงวดเขางวดหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับบริวาเขาทุกงวด นะครับงวดแม่นกับเขาตรงๆงวดจับคู่บ่เขาก็มีนะครับ อ่า
เออมันมีแต่อันสิบหยังก็
อ่ะสวัสดีครับคุณแม่กินหยังล่ะคุณแม่
สามสิบเก้า มีสิบหกเนาะ
กินข้าวหัวตะอิมคุณแม่
เขา
คือกินข้าวบ่ายคือกินไอ้บ่ายเถอะละแม่
ไปไปสอง
บ่ายสองเนี่ย
ไปสอง
อ่ะสวัสดีครับพ่ออ้วน
เออหวัดดีหวัดดี
โอ
ค่ะ
้ ย
ส่งมันบ่หัน
เออ
โอ้ยบ่ได้อืมบ่ได้เนาะ
น่าพอเนาะ เออ อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
แม่เออแม่นเออแม่น
กำลังมีเนื้อมีหนังขึ้นมา
เออ หน้าแดงองตรงแล้วเออ
เป็นบ่าวขึ้นแล้วแม่นบ่พ่อ
เออ
เออตัดผมใหม่ว่าเนี่ยนะ
ตัดผมไม่ดีกว่าเอางวดที่ผ่านมา
โอ้ยฮะ ฮะ
นะครับ
โอ้ยงวดที่ผ่านมาบ่ มันเขาจะวิ่งติ
เด่นแม่นอยู่ดิพ่อ
ที่ แม่นอยู่ติอืมอืมอืม
อ่านี่ เด่นให้หนึ่งเลย
เออเดือนหนึ่งเนาะ
นี่แม่พ่อมันกลับหัว
งวดนี้ แม่นอยู่
แปดกับมา
เก้า แปดก็มาเนาะ
แปดกับมาหลักร้อยท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี ก็ถามก็รออยู่ว่าจากได้เลขเด่นเลขวิ่งเลขเด่นพ่ออ้วน
มันเข้าอยู่
นี่ไหม
หลักหน่วยเขาอยู่เนาะสามื
อ ม
หลักหน่วยเขาอยู่สามมันเป็นแปดสามมัน
เออมัน
มันบ่แม่นสี่บ่มีสี่
ถามมิซีกับหัวแปดไปหลักร้อยนะพ่อเนาะ
โอ้ย เออเออแม่นอยู่เอา
เอาเบิ่งซ้ำนี่ จับคู่บ่เข้าบาทนี่
นี่ละเอาบ่เข้าบ่เข้า เขาจะเรียกวิ่ง
เอฟ ซี ก็รอ
อืมอืมรอ
เขาก็ต้องเบิ่งโดน
อืม
บ่ต้องเบิ่งโดนแม่เพิ่นว่า
เออเอามึง
ถามมันจับคู่เขาเฮาจังให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งโดนๆ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
มีเขามีหลุดท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืมอืมเด่นก็สิบสามบ่
พ่อเพิ่นก็อยากให้อยากให้เข้าสู่งวดพุ่นละ
โอ้ยก็อย่าให้มันถือคู่งวดนั่นแหล้ว
บ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใดนะพ่อเนาะ
เออ เออแม่น
เป็นแนวทางหาเฮาเบิ่งแล้วเฮามักเฮาก็จังไปหาหยิบเลือกจับ
เออเป็นแนวเออเป็นแนวทางครับ
ลอตเตอรี่
ก็เอาตัววิ่งไปติดเอา
อ่า
มัก
อ่า
มันก็ติดได้อยู่ดอกคันซื้อน้ำดูดูเนาะ
อ่า
ซื้อตลอดปี
งวดเอางวดงวดเขากับเขาติดต่อนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่สามงวดเนาะเออเขาติดต่อทั้ง
เออ งวดหลุดก็หลุดละท่านผู้ชม
เออทั้งทั้งกลับทั้งบ่กลับละเออสามงวดงวดแต่ว่าบาทนี่ก็มีแต่วิ่ง
เอาใกล้จะปีใหม่เลยพ่อลูกเต่าบ่มาบ่พ่อหรือยังไง
ก็สิมา โอ้ยลูกเต้าก็สิมาวันที่ใดบุนี่วันที่ยี่สิบ
อืม เออ
ใดบุ
อืม
มันว่าสิมาแต่ว่าหั่นสิกลับแต่
ใกล้ปีใหม่
กลับแต่วันที่สามสิบ
จะกลับมาก่อนปีใหม่
อืม สามสิบเออมันก่อนปีใหม่
มาก่อนอ่ะปูลังคนเพิ่นก็ยากการยากงานเนาะพ่อเนาะ
เขาเออเขาอาจ เขาอาจจะบ่อยู่เขาดาวมันว่าจังซี่
เออ
จะได้กลับขึ้นไป
มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แล้วก็ฟ้าวกลับ
เออพ่อกลับมันมาวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ละ
เอา ท่านผู้ชมใกล้ปีใหม่แล้วผู้ใดที่กำลังจะเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อืมแม่น
นะครับก่อนกลับมาก็จังใดขอให้ได้โชคก่อนงวดวันที่สิบหกจะถึงเนี่ย
เออ
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ให้ได้โชคให้ได้มัน
เออมันมีสองงวดอยู่ดอกสามสิบอีก
อ่า สามสิบบ่มีเด้เพราะ
เขาบอกติ
เลื่อนเป็นวันที่สองมกราคมส้องพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ โอ้ไปไปออกเดือนพุ่นติบัด
อ่าไปเป็นวันที่สองครับพ่อสองมกราคมหกแปด
โอ้คือดีคือดีแต่บ่ออก
เอาพ่อ
เอา
งวดนี้เอามา
งวดนี้หาก็เสร็จละเฮ็ด
ใช่ล่ะ
เฮ็ดไว้อยู่จัก ปังบ่ปังหรอกแบบว่าจะออกปังปังเอานี่
อ่า
วิ่งสองกับหกเดียว
อ่า สองกับหก
มันนี่ปานใด
ท่านผู้ชม อ่า
ครับปานใด
สองกับหก
อืม วิ่งสองกับหก
อ่า หลักสองสองห้าสองเจ็ดสองแปด
อืมอืม อืม
หลักหก
หกห้าหก
หกห้าหกเจ็ด
เจ็ด หกแปด
หกแปด
อืม
อ่าท่านผู้ชม นี่ครับพ่ออ้วนผู้ใดรอเลขวิ่งพ่ออ้วนได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับถือว่าเป็นเซียนเลขวิ่งที่แม่น นะครับอืม เน้นคู่ใดเน้นตัวใดละพ่อสองกับหกมักตัวใด
สองกับหกว่ะ
เน้นตัวใด
สองกับหกใส่สองแปดหมดแล้ว
บ่พ่อหันมาพี่ว่าสองกับหกตัวใดเด่นกว่ากัน
โอ้สองตัว
สองบ่ อืมพ่อว่าสองเด่น
สองมาเลย
เออ
แต่ว่าสามแม่มันดูสามเที่ยแล้วเนาะสาม
เออ
สามทีเที่ยสามเที่ยแล้ว
ไอ้เงินเมื่อกี้กะ
อืมสามแมนแมนเออแมนสาม
สี่สามเนาะ อ่า แปดสี่สาม
แปดสาม
งวดนั้นกะ สามสอง
สามสองสามแปด
เออ สามแปดสามงวด
มี
เออ สามมาดูท่านผู้ชมสามมาบ่อย
มาดูรอบนี้
เออ
บาทนี้หกมาแล้วก็สิมาอย่างที่
อืม มีชุดสามตัวบ่ละพ่อมีตัวมักสามตัวบ่
สามสามตัว
เออ มีตัวมักบ่
สามตัวตะกี้ก็
เออ
ว่าเดี๋ยวบอกแปดลักร้อยแล้วแต่ว่ามาเอามาเป็นลัก
เออ
มาเป็นลักหน่วยเลย
เออ เน้นคู่ใดพ่อเอาเน้น
เป็นลักร้อยก็ได้ หืม
เน้นหลักสอง
ลักสองลักสองครับ
เน้นคู่ใดก็กันสองแปดบ่
สองแปดสองเจ็ดนี่ละ
เน้นสองแปดสองเจ็ดท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
เออเออสองเจ็ด เออสองเจ็ดนี่ละ
นะครับ เออ เอานะครับผม
อืม
เอาท่านผู้ชมเบาเท่าเขียนให้แล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆเพราะว่า เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด่นสองบ่พ่อ
เออเดือนสอง
อ่าเน้นหลักสอง
นี่ลักสองไปเลยเอออ้าว
อ่า ให้เน้นคักๆคือตัวใดก็พ่อ
ฮะ นี่
สองแปด
สองแปด
กับตัวใดพ่อ สองเจ็ดบ่
สองเจ็ดล่องไปเออพอเลย
อ่า เน้นให้สองคู่เน้นหลักสอง
เออเล่นลักสอง
อ่า เอา
มันบอกสูงหรอกเลข
อ่าจับให้ เอฟ ซี เพิ่นได้พ่อ
มันบอกสูงจักเทีย
อ่า
บ่เกิน
<laughs> ยกขึ้นอีกไหมพ่อ
บ่เกินห้าสิบเอา
อ่าเอา
เอาบาทนี่
นี่ผู้ใดรอนับเลขวิ่งพ่ออ้วน
นี่เบิ่งเออเบิ่งคัก เออเบิ่งคัก
นะครับอืม
นี่เลขมันบ่หลายคู่ดอกพ่อเล่นอยู่
นะครับเป็นชุดบนล่าง
เอออย่าลืมกลับกลับตัวด้วยเนี่ย
บ่หลายคู่ดอกท่านผู้ชมเอฟ
เออบ่หลายคู่
ซี ก็ว่าหกคู่หลายแต่เอาผู้ใดว่าหลายก็เอาตัวเน้นพ่อเพิ่นเอา
ฟัง อืม เออเอาตัวนี้แล้วก็กลับเอา
เออนะพ่อเนาะ
เออเอากลับเอา
เออ นี่
อืมนี่ คักก็
ผู้ใดอยากได้หน่อยๆก็เอาแค่สองเจ็ดสองแปด
เออเออสองเจ็ดสองแปดสองตัวนี่
อ่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้อันนี้พ่อเพิ่นเขียนให้แต่ว่าเบาเถาเลยมาเขียนให้แล้วก็โตเด่นโตเน้นเพิ่นให้นำ
เออสองแปดนี่เออ
อ่า หลักสองสองห้าสองเจ็ดสองแปดหลักหกหกห้าหกเจ็ดหกแปด
เออ
นะครับสามตัวพ่อเพิ่นมารอก
อืมมันมาดี
ให้ให้มันหนึ่งก้อนจังลงให้ อืม
<coughs> มันมาดู
แต่ว่าสองนี่เด่นก่อนบ่พ่อ
เออเด่นทองละลองอืม
อืม เน้นคักๆคือสองแปดทำชม
เพราะว่า เออสองแปด
สองเจ็ดนี่ตัวร่อง
สองเจ็ดจะล่องไว้
แต่ว่าเบาเท่ากับวงให้ไปนำเลย นะครับ
อืม
ผู้ใดมักลักหกกับหกห้าหกเจ็ด
หกห้าหกเจ็ดหกแปดอืม
หกแปด หกคู่กับบอลายเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ
บ่หลาย
ติดบนล่างไว้นะพอเนาะ
เออแม่นอยู่บ่หลายดอก
อ่า ติดบนล่างไว้ แต่ว่า เอฟ ซี ก็รอดตะเล็กวิ่งเพราะอ้วนนี่แหละ
เออรอเลยวิ่งไปถึง
อ่าผู้ใดมี เลขติดดีๆนะพอเนาะ
เออเอามาติด
เออเอามาติดอืม
เอาติดบดหลายคู่แล้วมาติด
อืม
ถือกลับไปกลับมาก็ติ
อืมหันมาพี่พ่อ
บ่พอหกประตู
พ่อหันมาพี่พ่ออืม
บ่พอหกประตู
อืม อืม
เอา
สามตัวผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆก็มาจับใส่เอา
เออจับใส่เอาบัตรนี่
เออ
รอบนี่
อืม แต่ว่ามักสองสองนี่สองนี่เด่นแห้งบ่พ่อ
มัน เด่นแห้งนะสองมาแห้ง
เออ อืมแม่บ่ฝันบ่แม่
บ่
บ่ฝันดอกยากน้ำลัดแต่หลาน
บ่ฝัน <laughs> ฝันจำบ่ได้
เออหลานไปส่งโรงพยาบาลท่านยากอุดรวัน
เออ
ยาก
<laughs> เอา
เอา
นะครับนี่ท่านผู้ชม
เออคักละบาทนี่
เอฟ ซี ก็รอ
เออรอเอาปังๆเลย
นะครับพ่ออ้วน งวดที่แล้วมา
เออหาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
เอ้า หาหาลอตเตอรี่แล้วพ่ออ้วนเนี่ย
หาลอตเตอรี่นำ
เออ
มันบ่ออกสูงหรอกเลยมันออกต่ำบ่หันก็บ่เกินหกหนึ่งเนาะอัน
เออ
ล่างก็ได้
สองห้าสองเจ็ดสองแปดเด่นที่สองผู้ใดรอเลขวิ่งพ่ออ้วน
เออ เออบ่เก้า บ่ถึง
นะครับ
บ่ถึงเก้าจักเสียอะไรเลขออกมานี่
วิ่ง สองกับหกเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักลักหกกับหกห้า
เออ
หกเจ็ดหกแปด
ต้นตัว
นะครับอ่าหรือจะเบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้อง
เออแม่นอยู่
อ่านะครับเพราะว่าเป็นแนวทางนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่
อืมอืมคืออยู่
อืม เพราะว่าพ่อ
หึ
มันก็จับคู่บ่เขาเนาะงวดเมื่อกี้เนาะพ่อเนาะ
บ่เขาอืม
จับคู่บ่เขามาแต่เล็กวิ่ง
อืม
อืม
เขาจะวิ่ง
อ่างวดเขากับเขาท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าก็มาคือเก่าอืม
คือเขา
มาคือเก่า
เออคือเขา
มื้อนี้ก็ทั้งลมทั้งแดดเนาะพ่อเนาะ
อืมแต่ว่า
ทั้งลมทั้งแดด
ห้างที่ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้
เออ
ว่านก็เหียสัตว์ออกค่ำๆ
วันก็ฮ้อนอยู่บ่
เออเออ
อืม
เหีย
อืม
ค่ำๆก็เหียสัตว์ออกก็ฉีดยานำ
ครับ
บ่รีดบ่ตกเลยสิทางนั้นก็ได้
อืม
มันบ่มีฝนเลยดิแม่มันหมดฝนเลยแม่
หมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออ มันมีหมดฝนแล้ว
ว่าพายุเข้าบ่ฮอดเฮาเนาะ
อืม
อืม
นะครับ หมดฝนแล้ว เออ
ว่าพายุเข้า
อ่าเอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอา เอา
นะครับพ่ออ้วนนะครับ สิบหกธันวาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
อืม
เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นนะครับสองกับหก นะครับผู้ใดมีเลขติดแม่นจับมาใส่เลยสองกับหก งวดที่ผ่านมานี่ ของเพิ่นให้ก็คือ
เออ
เด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่งรองแปดอืม
รองแปด หนึ่งกับมาหกหนึ่ง
มามาหนึ่งแปดมาหลักร้อย
นะครับ นี่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วพ่อเพิ่นจับคู่ให้แต่
อืม
หนึ่งเก้ากลับหัวนะพ่อเนาะ
บ่ถือ เออกับหัว
เออกลับหัว
เออ
งวดที่แล้วนี่กลับหัว
อืม
อืม
คันธรรมดามันคันเป็นหกก็
อ่าเลขติดสามเพิ่นกับมาอยู่นี่
เป็นเป็นเป็นหกมันก็สิบหกเนี่ยนะแต่ก็แต่ก็มันกลับหลังแล้วกันเที่ยวหน้านั่น
อืม เออ
อืม
เอางวดนี้ท่านผู้ชม
เอา
อ่าเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับเด่นสองกับหกเน้นหลักสองครับสองห้าสองสองห้าสองเจ็ดสองแปดนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อพ่ออ้วนเพิ่นว่าเด่นเน้นๆคือสองแปดนะครับตัวร่องคือสองเจ็ด
อืม เออ
อ่า หลักหกหกห้าหกเจ็ดหกแปด นะครับเอาขอบคุณ
หลักหน่วย
พ่ออ้วนนะพ่อเนาะให้โชคให้มัน
เอาครับ เอาส่งมานะ
อ่า
เอ
ใส่ปีใหม่ก่อนปีใหม่
อปัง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 สวัสดีสวัสดีสวัสัดีสวัสดี
อ่าสวัสดีคร บ